เนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนูฟันแปดนะ ซาวแล้วได้ผู้ชายค่ะได้ผู้ชายหนูได้ผู้ชายนะฟันแปด แปดหนึ่งแปดสองและแปดเจ็ดค่ะ ฟันแปดนะคะรัฐบาลไทยฟันแปด แปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ดนะ แปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ดโอเคไหมโอเคเปล่าโอเคเปล่า <laughs> ถามปุ๊บก็ตอบเลย <laughs> เราจะไม่ลีลากันนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราให้แนวทางเราจะไม่ลีลากันนะแม่ โอเคนะเออ <laughs> รูดแปดช่ำๆเออวิ่งแปดรูดแปดไปเลยแม่ หนูจะเล่า เมื่อคืน ฝันเห็นหมอดูที่หนูถ่ายรูปลงหนูให้ดูดูรูปไปแล้วใช่ไหม หนูให้ดูรูปไปแล้วใช่ไหม cleansing มีเปล่าคะ cleansing หมดแล้วค่ะแล้วก็ไม่มี plan จะผลิตเพิ่มเลย อยากหน้าใสเร็วจกเยอะๆหูเนี่ยเห็นปะคุณสุธิดาขอบคุณรีวิวมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเห็นปะ เนี่ยมีแต่คนสอบอ่ะมีแต่คนสอบ ว่าไงคะผู้ชายอ๋อนึกว่าคุยกับเราโถ่เอ้ย แค่เล่า เมื่อคืนอะฝัน
จะพาก่อนนะ
ฝันถึงหมอดู เอาแป๊บนึงนะหนูต้องเอาตะกร้าออกก่อนปะ
ตู้นะพี่
อะไรวะมันมาจากไหนอะ
ต้องไอ้
เอา
ต้องเอาไข่ควงขวดไว้
รอบสุดท้ายใครจะกดกดนะคะรอบสุดท้ายนะจะคุยแล้ว
ตู้ฝั่งนี้เหรอ
โดโสมนะคะเมื่อคืนหนูฝันเห็นหมอดูหมอดูคนที่หนูเล่าไปแล้ว หนูฝันไม่ดีอะแบบฝันแบบน่ากลัว น่ากลัวน่าจัวหนูก็เลย วันนี้หนูห้อยแควนคลีป้าป้าไปเปลี่ยนเอาคำหมากปู่มาก่อนคำหมากอยู่ข้างบนอะ ป้าเอานี้ไปเก็บก่อนดิ ถอดแวนคลีไปเก็บก่อน โอ้ขอบคุณค่ะเห็นปะแม่รีวิวกันเยอะมาก เอาเงี้ย ไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจ ไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจมากหนูโคตรมั่นใจเลยมั่นใจจัดบอกแค่นี้เลยว่าไทยรอบนี้หนูมั่นใจมากวันนี้หนูทำโรงทานด้วยนะ อยากกดครีมตอนแม่ไลฟ์อะ <laughs> นี่ไงกำลังไลฟ์อยู่ อ้าวโดสโสมสามสิบขวดสุดท้ายจะลงไลฟ์เพราะว่าวันนี้ทำโรงทานหนูเลยต้องไปเคลียร์พื้นที่ หนูทำโรงทานหนูต้องไปเคลียร์พื้นที่แม่ ร้อยเดียวสามสิบขวดสุดท้ายไม่เติมนะเพราะว่าต้องไปทำต้องไปเตรียมของทำโรงทานนะ ต้องไปเตรียมของทำโรงทานหนูไม่ได้เติมนะเซรั่มโดโสมหนึ่งขวดขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะในราคาหนึ่งร้อยบาทนอกไลฟ์สองร้อยเก้าสิบ ครีมโสมให้นมบุตรใช้ได้หนูจะบอกว่าใช้ให้นมให้นมลูกหรือท้องอยู่ใช้ได้ทุกตัวเพราะหนูท้องอยู่สี่เดือนหนูท้องอยู่สี่เดือนนะคะเป็นคุณแม่ท้องอยู่สี่เดือนนะคะได้ลูกชาย ได้ลูกชายท้องอยู่สี่เดือน สามารถใช้ได้เลยเพราะว่าหนูใช้เองทุกตัวนะคะ จะได้เล่าไหมแป๊บหนึ่งนะเนี่ย หนูก็หนูไม่ค่อยอยากขายของหนูอยากคุยเข้าใจปะ นี่เป็นโรคจิตหนูอะพอเวลานั้นนะหนูอยากคุยแล้วหนูเริ่มไม่อยากขายแล้วลูกค้าก็บอกเปิดหน่อยเปิดหน่อยหนูท้องได้สี่เดือนยังไม่คลอดพี่ศักดิ์ชัยใจเย็นนะเราจะไปคลอดมีนา ทองปลอมเปล่าแม่น้ำหนึ่งเออทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะเป็นทองคำเขียวนะคะ ลูกค้าดูแขนหนู ดำแดดดำกรรมพันธุ์สามารถใช้ได้ผิวบางผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ป้า ป้าเอาจี้คำหมากใส่กับเส้นห้าบาทนะไม่เอาเส้นสิบบาทนะ มันใหญ่อะหนักคอ <laughs> แปดที่ชอบคือแปดหนึ่ง เออคุยเก่งที่คนรอฟังความฝันอยู่ใช่ไหม ฝันเห็นหมอดูหมอดูคนที่หนูเล่าไปแล้ว หนูฝันไม่ดีอะแบบฝันแบบน่ากลัว น่ากลัว อ่ะหนูจะเล่าอ่ะสิบหกสิบหกก่อนอ่ะสิบหกก่อนสิบหกคนรอสิบหกอยู่สิบหกสิบหกนะคะวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะชอบแปด แปดที่ชอบคือแปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ดอาการอะไรเหม็น หนูเป็นคนชอบกินทุเรียนแล้วหนูเหม็นทุเรียน จริงพี่นิชาอันนี้เรื่องจริง หนูชอบแปด หนูชอบแปดนะคะทุกคน อ่ะทีเนี้ยหนูหนู หนูจะเริ่มความฝันเมื่อคืนน่ะหนูฝันเห็นหมอดูที่หนูเคยรีวิวไปใช่ไหมที่หนูรีวิวที่ ที่เสียเงินเป็นล้านอ่ะนะเออต้องพูดคำนี้นะที่เสียเงินเป็นล้านอ่ะ ทีเนี้ยหนูฝันเมื่อคืนนี้ว่า หนูฝันแปลกอ่ะหนูฝันว่าหนูขับรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงอ่ะไปให้เขาเจิม ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดงอ่ะไปให้เขาเจิมจริงๆอ่ะไปให้คนคนหนึ่งเจิมแต่ดันไปเจอเขา ขับรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงอ่ะไปหาคนคนนึงจริงอ่ะเหมือนเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้ที่เพิ่งออกมาไปให้ไปให้คนนึงเจิมแต่หนูกลับไปเจอหมอดูท่านนี้ที่หนูไปเจอหมอดูท่านนี้หนูก็ตกใจแต่ก็ก็ก็ยินยินยอมให้เขาเจิมไป แล้ว ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอ่ะมันศูนย์ห้าหกสี่ที่พิมพ์ไปใช่ปะหนูพิมพ์ในกลุ่มบริษัทใช่ไหม อ่ะไอเวเอาเปิดกลุ่มบริษัทมาให้ดูเป็นหลักฐาน
หนูไม่ได้ขายแล้วขอไปฉี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ ให้นาเข้าไปดูไปลูกไป ให้นาเข้าไปดูนี่ค่ะ นี่ ความฝันหนูฝันเนี่ยฝันว่า ฝันเนี่ยปะ ศูนย์ห้าหกสี่ ฝันแบบนี้จริงฝันเออฝันพบพอฝันเสร็จหนูก็แต่หนูคิดว่าน่าจะไปออกลาวนะน่าจะไปออกลาววันพรุ่งนี้ หนูแล้วพอเอาไปเจิมเสร็จหนูขับมอเตอร์ไซค์กลับมาเจอน้ำท่วมท่วมหนักมากแล้วในฝันคือแบบเหมือนหนูไปกันหกคนใช่ไหมห้าหกคนอะ แล้วคนอื่นๆอะ ไปเหมือนไปรับน้ำมนต์จากเขาอะหนูก็รับเหมือนกันแล้ว ในฝันนั้นหนูก็แบบคนเราก็เดินลุยน้ำท่วมมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะแล้วเดินลุยน้ำท่วมเพื่อจะกลับไปที่บ้านแล้วแบบ เหมือนแต่ละคนเหมือนโดนผีเข้าอะแล้วหนูเห็นผู้หญิงอะอยู่ในน้ำแล้วก็แบบมองหน้าหนูอย่างเงี้ยหนูก็เลยหนีแบบหนีจากน้ำมาปีนขึ้นที่กำแพงบ้านอะปีนขึ้นที่กำแพงบ้านแล้วหนูก็วิ่งไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ที่หนูเล่าก็คือพระอาจารย์ที่อยู่ใต้อะที่หนูแบบศรัทธามาสี่ห้าปีอะ แม่ข้อมือมาใส่เก๋ๆ <laughs> ขี้เกียจใส่ เลยแบบว่า หนูก็ไปหาหนูก็ไปหาพระอาจารย์รูปนั้นพระอาจารย์เขาก็ ให้หนูอะ ให้ให้ให้หนูให้แบบเหมือนเป็นเป็น ก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งมากับหนูอะหนูก็กำเอาไว้แล้วเพื่อนหนูที่วิ่งตามขึ้นมา ก็คือตุยหมดตุยเย่หมดเลยหนูรอดอยู่คนเดียว ในฝันอะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอคือพูดถึงเขาไม่ได้เลยนะถ้าหนูพูดถึงเขาเมื่อไหร่อะเหมือนเขาแบบ ตามตลอด ตามหลอกตามหลอนตลอด จริง จริงจังมากไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจ ไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจมากหนูโคตรมั่นใจเลยมั่นใจจัดบอกแค่นี้เลยว่าไทยรอบนี้หนูมั่นใจมากวันนี้หนูทำโรงทานด้วยนะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนูฟันแปดนะ ซาวแล้วได้ผู้ชายค่ะได้ผู้ชายหนูได้ผู้ชายนะฟันแปด แปดหนึ่งแปดสองและแปดเจ็ดค่ะ ฟันแปดนะคะรัฐบาลไทยฟันแปด แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ด แปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ดนะ แปดหนึ่ง แปดสองและแปดเจ็ดโอเคไหมโอเคเปล่าโอเคเปล่า <laughs> ถามปุ๊บก็ตอบเลย <laughs> เราจะไม่ลีลากันนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราให้แนวทางเราจะไม่ลีลากันนะแม่ โอเคนะเออ